โย่กลับสู่ชาว FIFA MOBILE และกับสวัสดีชาวซีท่านนะครับผมวันนี้กับผมในซีเกมเมอร์ทีวี กับเกม FIFA MOBILE ในรายการแบบแพ็คสุดใจที่ใครก็ชอบดูนะครับผม ซึ่งวันนี้ผมจะมาเปิด Inform Pack นี่ครับผมแพ็คละหกหมื่นหน้าตาแพ็คเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันครับ โอ้โหที่รถไฟผ่าน ส่วนนี้ผมก็ใช้สูตรเดิมนะครับเวลาเปิดเสียงก็ใช้ผ่านลำโพงโอ้ยดังไปวะเราก็ปุ่มมันดังไปนะครับ นี่ผม คือที่จริงแพ็คหกหมื่นนี่ปล่อยพร้อมแพ็คห้าหมื่นนะครับผม Inform Pack แพ็คละหกหมื่นครับในหนึ่งแพ็คนี่จะประกอบด้วยการ์ด Inform เลยนะครับหนึ่งใบแล้วก็ Gold Player อีกห้าใบแล้วก็มาพร้อมกับนี้ครับผม All Pro Pack แพ็คละห้าหมื่นครับผม โอ้โหมีด้วยกันทั้งหมดห้าแพ็คนะครับ ทั้งหมดก็สองแสนห้า ส่วนแพ็ค Inform ก็ ห้าแพ็คครับทั้งหมดสามแสนครับ ในหนึ่งแพ็คของ All Pro Pack ก็คือมี Gold Player สี่ Silver สอง Bronze สองนะครับผมคือผมไม่เข้าใจคือไอ้แพ็คเนี่ยออกมาคราวก่อนรอบที่แล้ว มันอยู่ที่หกหมื่นแล้วผมก็เปิด ราคานี้ปกติมันต้องห้าหมื่นราคานี้มันก็ขายห้าหมื่นเหมือนเดิม คืออะไรวะ ผมงงเลยนะ ช่างเถอะครับวันนี้ ผมมีหกหมื่นห้า เพราะฉะนั้นผมจะมาเปิดแพ็ค Inform Pack ครับผม แพ็คนี้การันตี Inform นะครับแต่ Inform นี่ก็มี มากมายหลายตัวนะครับก็อยู่ที่คุณจะดวงดีขนาดไหนแล้วล่ะ ป่ะมาเลย ผมก็เห็นบางคนเขาเปิดได้เออ Inform แบบการ์ดแดง Inform การ์ดแดงนะครับโอ้โหไอ้ที่กูก็อยากได้บ้างทำไมกูไม่เคยได้อะไรแบบนั้นคือผมไม่เคยมี moment ที่แบบได้การ์ดแดง ไอ้พวกนี้เลยนะได้การ์ดแดงของไอ้ Inform นะผมไม่เคยมี moment อะไรแบบนี้นะอู้ ปุ๊บโอ้อเล็กฟิดาวอเล็กฟิดาวนะครับ ก็จากที่ดูแล้วครับโดยรวมก็น่าจะจังไรแน่นอนครับไม่ต้อง ไม่ต้องเปิดเอ้ยแค่ลืมใช้ลูกสูตรว่ะ คือเปิดแพ็คล่อไงลืมใช้ลูกสูตร แม่ก็นะครับผมแล้วก็วันที่ผมยังจะมาประกาศนะครับผม กิจกรรมสองร้อย sub ครับผม ก็คือกิจกรรมก็คือแจกบัตรเติมเงินครับแต่ ผมจะไม่ให้เบอร์อะไรโค้ดไปเดี๋ยวผมจะเติมให้คุณเลยครับ อ่าดีไหมดีไหม เดี๋ยวผมจะเติมให้เลยครับ อุ้ยเชียววิ่งเก้าสิบหกอู้ยกองหลังวิ่งเก้าสิบหกนี่ สบายเออเออดีนะแบ็คแบ็คแบ็คมันต้องวิ่งเร็วๆหน่อย ตอนนี้คือผมกำลังทำโครงการเออ เอ้ยเชียกดผิด ตอนนี้ผมกำลังทำโครงการเอ่อ full team ให้เดาครับ full team เลยพูดง่ายๆนะครับ full team นี้คือ full team ของ บุนเดสลีกาครับผม นั่นก็กำลังหานักเตะเรื่อยๆเรื่อยๆครับก็ใช้การ์ดทองไปก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากันครับแล้วกันนะ คือรายละเอียดของกิจกรรมก็คือจะให้ทุกคนนะครับ คอมเมนต์ใต้ล่างคลิปครับแฮชแท็ก สองร้อย sub ขอไอ้ตัวเขาว่า sub นี่ขอเป็นภาษาอังกฤษ S U B นะครับขอเป็นตัวใหญ่ด้วยเดี๋ยวผมจะทิ้งต้นแบบไว้ข้างล่างแล้วกันแล้วก็ตามด้วยเบอร์โทรศัพท์ของคุณเอง พร้อมกับเครือข่ายด้วยนะครับเดี๋ยวผม สุ่มใครได้เดี๋ยวผมจะแจกเลยครับผม ดีไหมดีไหมดีนะ โอเคไหมทุกคนเข้าใจครับเข้าใจตรงกันนะครับ ก็โอเคครับผมวันนี้ก็มาปานี้แล้วนะเปิดแพ็คเล่นๆแล้วก็ คือที่จุดประสงค์หลักก็คือการมาบอกครับว่า เอ่อผมจะมีกิจกรรมอะไรนะ ก็นี่ถือว่าเป็นแพ็คเอ่อเปิดต้อนรับ นะครับขอบคุณอ่า ก็นะ ก็ไม่อะไรมากเลยนะ ผมว่าผม <laughs> ดวงผมเริ่มจะกุดแล้วครับผมต้องไปทำบุญอีกแล้วนะ เผื่อ ดวงจะดีขึ้นบ้างอะไรประมาณนี้ ก็โอเคครับผม ก็ถ้าชอบคลิปนี้กันก็กดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมมาร่วมกิจกรรมกันเยอะนะครับผมวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วนะครับผมสวัสดีครับ เฟี้ยวเปล่าเชี่ย โอ้ยเชี่ยกูกดผิด ไอ้ what the fucker อ้าวอ้าว ไอ้เชี่ยอะไรวะเนี่ย อะไรวะเนี่ยโอ้ ไม่เอาสิไม่เฟี้ยวเปล่าโย่ไปแล้วนะ